โอเคครับกราบสวัสดีครับผมแฟนเพจของ ร้านนะครับ Simple Jewelry and Stone นะครับผม เป็นร้านที่แตกลายผลิตมาจากห้างทองผลเจริญนะครับผมก็ในบางคลิปมันก็จะสลับสลับกันนะครับผมว่าถ้าเป็นคลิปพระก็จะใส่ในห้างทองผลเจริญนะครับแต่ถ้าเป็นคลิปงานพวกงานจิวเวลรี่ต่างๆนะครับก็จะมาอยู่ใน ของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับผมผม ส่วนติดต่อสอบถามนะครับ คิว อาร์ Code ผมจะขึ้นไว้ซ้ายล่างตรงต้นคลิปนะครับสแกนเข้ามาทักมาคุยกันได้นะครับผม วันนี้นะครับจะมารีวิวเป็นงาน แหวนไพลินล้อมเพชรสองชั้นนะครับเป็นงานแบบโบราณนะครับสไตล์เก่าๆนะครับก็ลูกค้าเป็นวัย หกสิบเจ็ดสิบ ปีขึ้นนะครับผม ก็ โจทย์มีอยู่ว่าลูกค้ามีแหวนเงินนะครับ เป็นฝังไพลินข้างๆเพชรนะครับเขาเอามาแยกนะแยกเป็นทำเอาไพลินแยกมาล้อมเพชรนะ ก็เป็นแบบนี้ผมไม่ได้เอาตัวเรือนเก่ามานะครับ สำหรับวงนี้นะฮะ ก็เป็นแหวนไพลินล้อมเพชรสองชั้นนะมาเป็นไพลินตรงกลางแล้วก็เพชรนิดหน่อยข้างๆนะผมว่าแงะไพลินออกมาแล้วก็ขึ้นทรงตามแบบผมเอาแบบให้ลูกค้าดูนะก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ ประเมินราคาก่อนนะคร่าวๆว่าประมาณนี้โอเคไหมโอเคก็เริ่มทำนะครับผม ตัวเรือนเป็นทอง สิบแปด เค นะทองจิวเวลรี่นะทอง สิบแปด เค นะ ของตลาดเรียก Blue Sapphire Ring with Diamond นะครับ วงนี้ใช้ทองประมาณ ห้าจุดสามเจ็ด กรัมนะ ห้า กรัมกว่านะแล้วก็ใช้เพชรอยู่ใช้เพชรไซส์สองตังใช้อยู่สี่สิบสองเม็ดนะหนักประมาณแปดสิบแปดตังนะทั้งหมดนะครับ เป็น อันนี้ใช้เพชรของทางร้านทั้งหมดแต่ตัวพลอยเป็นของ อ่าตัวไพลินนะเป็นของลูกค้านะครับผมแต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะให้ผมหาไพลินให้ก็ยินดีนะครับผมทั้งหมดเลยก็ทำให้ได้เช่นกันนะ ก็ออกมาตามลักษณะที่ลูกค้าต้องการเป๊ะเลยนะก็จะเป็นแบบนี้ส่วน ลูกค้าก็พอหลังจากนั้นแป๊บอีกสักประมาณ สองสาม อาทิตย์ลูกค้าก็เอาอันนี้มาเพิ่มนะครับ เป็นต่างหูไม่แน่ใจว่าตัวเรือนน่าจะเป็นเงินนะเป็นเพชรพวกเหลี่ยมลูกโลกเหลี่ยมเก่านะ ก็หายไปข้างนึงก็เลยจะทำเสริมใหม่นะก็เปลี่ยนจากตัวเรือนเงิน ก็เป็นตัวเรือน สิบแปด เค นะทอง สิบแปด เค เสริมนะอันนี้เป็นของลูกค้านะเป็นเหลี่ยมเก่า แต่น่าจะเป็นเหลี่ยมลูกโลกนะไม่ประกายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ผมก็หาอีกอันหนึ่งเทียบ ใกล้ๆกันนะเอามาเป็นลักษณะแบบนี้แต่เหลี่ยมเหลี่ยมของที่ผมหาให้มันจะเป็นเหลี่ยมใหม่นะ บิลเลียนคัตนะแต่เป็นน้ำให้มันเท่าๆกันนะก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ไม่มีใน ไม่ได้ทำคลิปแยกนะก็ทำรวมเลยเพราะว่ามันเป็นงานย่อยนะ อย่างนี้ผมก็ทำนะเป็นแบบงานหายข้างนึงหรือว่าอยากจะทำอีกข้างนึง แบบเคยมีอยู่ข้างนึงได้มาข้างเดียวอะไรเงี้ยเราทำเพิ่มอีกข้างนึงผมก็ทำให้ได้นะเปลี่ยนตัวเรือนจากเงินเป็นทองจากทองเป็นพิงโกอะไรผมก็ทำรับทำหมดนะงานแก้ไขนะ ผมก็ทำนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ผมจะขึ้น คิว อาร์ code นะ เป็นของร้าน Simple Jewelry and Stone นะ ไว้ต้นคลิปนะ สแกนเข้ามาคุยกันได้นะครับ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของคลิปนี้อยู่หลังคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะของ Simple Jewelry and Stone ด้วยนะครับผมเป็นช่องทางใหม่นะครับ ก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ